สี่หกสามบอดี้กิฟ เบน เป็นกล่องใหญ่หน่อย อันนี้ของเล็กกว่า
เฮ้ยมันตามราคารถเปล่า รถราคาแพงหน่อยก็กล่องใหญ่หน่อย
เฮ้ยแต่มันแพ็กเกจมาดีนะกล่องสีน้ำตาล
โอ้โหเป็นไง
มันแพ็คมาดีนะ
นี่ชื่อเขาเขียนมาเลย Catman Full Set เอ้ายังอุตส่าห์มีคนมาดูอีกเว้ยดึกขนาดนี้ กองเชียร์โคตรเยอะ
เดี๋ยวเขารอกันอยู่ รอมาไหม
มึงเป็นไร มึงไม่ต้องเครียดขนาดนั้นก็ได้ ไม่ไม่เครียดหรอกแม่งเมา
มาบอกกูโล่งไม่ใช่มากูโล่งแล้ว
เมา
พอของลงปุ๊บกูโล่งกูโล่งกูโล่ง
ลงลงลงไอ้ที่อัดอั้นมานานเนี่ยมันปล่อยออกมาหมดแล้ว
มันโล่ง กูบอกยังไม่มาที่ไม่หลับเลย
อันนี้ของนี่ใช่ไหม
ต้องหงุดหงิดไง
อ่าครับผมที่นี่
อันนี้ของตัวเอง
อันนี้สี่หกสาม
ไม่เสียบสาม
ปากกล้องอยู่ในรถ
อ่ะ หรือ เฮ้ยเฮ้ยไปรื้อตรงนู้นดีกว่าไปไปยกไปรื้อนู้นรื้อนู้นรื้อนู้นตรงหน้ารถ เอาไปตรงนู้น มึนแล้วเฮ้ยสั่งงานหน่อยโอม สั่งงานหน่อย ไม่ค่อยสั่งงานมึงเมาปะเนี่ย
ไม่ได้เมา
ไม่ได้เมาไอสัตว์กูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเมาเย็ดแม่กูว่ามันเมามาเป็นชั่วโมงกันเลยเหี้ยคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะเนี่ย เมาไหม นี่ฮะ เมาไหม
หน้าแดงก่ำเลย
เมาไหม
ไม่เมา
เฮ้ยบุญมีกูไปไหนเนี่ย นะฮะอันนี้เบียร์ อันนี้เบียร์อันนี้ท่อม เฮ้ยจับภาพหน่อยตอนรื้อไงเผื่อมันรีเพย์ โอ้โหแม่งสัวเถาเฮ้ยนี่ภาษาอะไรวะเนี่ยดูดิ โอเคถูกต้อง ไปทาบหลังก่อนเลยเพราะว่าต้องเจียว่ะ เฮ้ยกูว่าแม่งต้องเติมว่ะคนละทรงเลยว่ะ ข้างหลังอะ อ่ะยกค่อยๆยกออกมาระวังรถสิครับบุญมี ตอนนี้รับทำท่อเปล่ามึงจะมาใส่ปะล่ะมาใส่กูก็จะใส่ให้
หน้าตรงนี้เนี่ย
ไหน
สี่มีโฟ
คู่มือมีไหม
เนี่ยเพจตัดมาเนี่ยใช่ว่าเอานี่ขาด นี่ขาด
ยกดีๆเดี๋ยวร่วงแมนนวลไม่มีเลยเหรอเฮ้ยของตั้งหลายแสนมีแมนนวลไหมน็อตน็อต
มีแมนนวลไหม มาตรการ
อันเล็กๆไม่ต้องยกออกเลยมั้ย ยกหายมา
โหน็อตเขามีน็อตมาให้ด้วยใช่ไหม
นู่นฝั่งนู้นก็มี
มีคู่มือไหมเนี่ย เฮ้ยตะแกรงแม่งเหมือนแอสเซทเลยว่ะ
ใช่ใช่นี่ตะกอนนี่ตะแกรงโมเดลิต้าดิ
เฮ้ย ตะแกรงนี่ของเราสมัยก่อนเลยเฮ้ย
ตะแกรงโมเดลิต้า
เฮ้ยก็ไม่ใหญ่ว่ะ
ไม่ใหญ่พี่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ลองดิ ตึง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  คนละทรงเลยว่ะ
ตัดไม่ได้เติม
แม่งตัดว่ะ ไหนลองบุญมีมา เปิดตูด ระวังไฟร่วงนะไม่ได้ยึดน็อต
ผมตั้งแต่แล้วตอนนี้
จะเอาไฟเข้าก่อนหรือเอาไฟออกก่อน
ผมว่าเอาไฟออกก่อน
มาตะอุมาข้างหลังก่อนบุญมีมึนแล้ว บุญโฮมมา ดึงปลั๊กออก โอมโอมมานี่หน่อยโอม ส่งมาช่วยดิมาช่วยดึงไฟ อ่ะมึงมานี่งั้นมึงก็มานี่โอม ถือ ปล่อยปล่อย ต้องแย่เหรอ
มันต้องเอานี่ออกก่อน น่าจะเป็นดอก
โอเค
ผม มันแยกออกนี่ก่อน
แย่ฝั่งนี้ ติดซุ้ม ติดพลาสติกใช่ไหม อ่ะแกะพลาสติก พลาสติก โป่งเป็นไง เอาตัวหน้าใส่ก่อนนะ
เต็มเลย
ได้อยู่พี่ มีมุมไฟตรงนี้
หายแฮมเมอร์ไม่มี
คือท่อตรง
เนี่ย
เดี๋ยวยกยกตูดขึ้นก่อนเนี่ย
ใช่
ก็ไอ้เสมอนี่ นี่ใส่เขาล็อกนี่จบ ต้องเดินหน้านิดนึง
วิ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
งั้นปิดประตู เห็นไหม
พอไหม
อย่างนี้ ตัวนี้มันต้องเสมอตรงนี้ เวลาเปิดประตู
ยังไม่มี mark ให้เลย
ไม่มีแล้วพี่ ไม่
มันจะมีตรงนี้จับอยู่
ตัวนี้ ตัวนี้ต้องแนวนะ
ใช่ ตรงนี้จับอยู่
และ ตัวนี้ข้างล่างก็ต้องแนวเลยนะ เห็นไหม
สนิทอยู่ ไม่มีใหญ่สัตว์ ที่วิงใหญ่สัตว์
วิ่งร้อยเจ็ดสิบห้าวิ่งเข้าตัวเมีย
เข้าเหรอ
เขาวัดแล้วร้อยเจ็ดสิบห้า ที่ไหนเราที่ไหนวิ่งเข้าที่ร้อย
เฮ้ยแล้วน็อตเป็นไงวะ
ใช่ครับพี่
น็อต
เอ่อสองน็อตมันก็ยก เหลี่ยมบอกว่า ไม่ใช่
ตัวเมียปะ
มีตัวเมียหมดเลย ใช่
ไหน เกียวปล่อยหกเหลี่ยม
ใช่
ไม่ตัวเมียตัวเมีย
ต้องร้อยเหรอ
ใช่ร้อย
เจ็ดเค สบายแล้ว
พี่ใส่เกียวปล่อยก่อนดีกว่าแล้วค่อยเอามาแต่งอีกที
เราเอาเกียวปล่อยไว้ก่อนไหมถึงจะทันไม่งั้นจะทัน
เกียวปล่อยเพื่อผมไม่
เออเกียวปล่อยเสร็จไม่งั้นเดี๋ยวร้อยเสียเวลาตอนร้อยเดี๋ยวพอเราก็ไปเก็บงานทีหลัง
แม่ อัปเกรดมีขอบ
มียางด้วย
ใช่ใช่ไหม
ใช่แต่ไม่รู้ชิ้นไหนผมว่าไม่ได้น่าจะซื้อ แต่ก่อนแทนเดมไม่มีขอบยาง
เอ่อ โอมต้องปริ้นรูปแล้ว
ให้ใครเป็นรูปดิ
search ผล
ฝนเดี๋ยวปริ้นรูปให้หน่อยเดี๋ยวเราส่งเข้าไลน์ว่าปริ้นคำว่าอะไร
search
ลองเอากันชนหน้าฟิตอีกทีได้ไหมพี่
พันหา
กันชนหน้า
ใส่ก่อนไหม
ลองฟิตดูว่ามันพอดีเปล่า กันชนหลังต้องแต่งเมื่อกี้
ได้ปะ
ไม่คิดแต่ว่า
ไม่ยึดยังไงวะ
กันชนหน้าเอาเดิมมา กันชนหน้าถ้าสีรูเดิมทุกอย่างเลย
เริ่มจากกันชนหน้า
ขอคัตเตอร์อันหนึ่งครับ
เราฝาฝาตรงหน้า อ๋อของมันอยู่ข้างหน้า
กล่องหลังอยู่ไหนวะนี่กล่องหลังอยู่นี่
สุด ระวังเหยียบมันนะ
มันมันครอบโอเวอร์
เห็นแล้วหมดแล้ว
เหยียบ
นี่คู่หน้า
โอ้ โอ้แล้ว
ดูเขาได้สักสิบ นอนนิดนึงนะน็อต
แต่ของมันก็หุบนะ
อืม
มันเป็นรองล้อหลัง
ให้น้องแซมดีกว่า มันจะเปิดเป็นตรวจทิ้งอยู่แล้วเนี่ย
ถ้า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 ไม่
นี่สุดแล้วพี่
เฮ้ยพี่เชื่อมันไม่เหรอ ว่ามันใส่มันใส่โทษได้ไหม ไม่ลงมา ปล่อยลมปล่อยลมปล่อยลม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
สุดแล้วลมศูนย์
โดนแล้วนะ
ปล่อยลมไม่ใช่ปล่อยลมยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปทำครับเดี๋ยวไปทำกระบอกลมอีก
เออต้องไปต้องนะตั้งตัดลมอีกหน่อย
อีกเป็นนิ้วอ่ะ
ตอนนี้ปล่อยลมยางไปก่อน เดี๋ยวเราชื่นใจแล้วเนี่ย
ภาพเป็นไง
เอาออกไปไปนี่
โอ้ยตัวนี้
ชอบเห็นเห็นภาพกูชื่นใจแล้ว อันนี้คือชิ้นลิ้นหน้า แต่ละ
หางแม่งโคตรพ่อโคตรแม่
ใหญ่มาก กล่องนี่ ไอ้ตบมีที่นอนใหม่แล้ว
ลุงเกียรตินะ
เออว่ะพี่
แมรี่แม่งทุ่มเทว่ะ เฮ้ยเรารักนายอ่ะเรารักนายมากเลยอ่ะ
ผมมึงมีที่นอนใหม่แล้วเหมือนโรงเลยแต่เดี๋ยวกลัวทูบมาปัก
เรารักนายมากเลยอ่ะ โอ้โห
นี่ทีมงานเต็มไปหมดเลยครับ
ไม่นายขยันจังเลยอ่ะ ว่าไอ้ส่วนประกอบปีกย่อยหางนี่แม่งเยอะมาก
ใช่เพราะหางมันเป็นหางแป้นใหญ่แล้วก็มีหางประคองอีก
ไกลหน่อย ไกลหน่อย
คัตเตอร์พี่คัตเตอร์พี่ไปไหน
ต้องโทษนะ
โอเคไม่ต้องอันนี้อย่างเดียว
ดูมุมไฟกันดีกว่า ดูมุมไฟกัน
ใส่หน้าไม่ได้
โอ้มา
เปิดดูวะ
ไม่เปิดต้องกดต้องกดแจ็คมือก่อนนะ ขวาหน่อยนึง ลิ้น ลิ้น
ลิงก์อะไรวะ
ไอ้ตรงเนี้ยติดติดข้างล่างหน่อย
ช่องลมเหรอ
สวัสดีครับ ครับผม เอ่อโอเค เอ่อขึ้นไปข้างหลังลาน loading เลยได้ไหมครับเรารถลงรถเลยมันไม่มีกุญแจรถอยู่แล้วอ่ะ
ตรงตัวตัวที่เป็นคนเก่า
พี่พี่ลงอยู่ในเมืองทองเนี่ยครับ
น่าจะเหมือนเดิมนะ เป็นไอ้นี่
อ๋อมีช่องลมหน้าด้วย
พอพี่ลงพี่ลงทางด่วนใช่ไหมในเมืองทองใช่ไหม
เอามา
ตกตรงนี้ก่อนเลย
โอเคพอลงทางด่วนในเมืองทองปุ๊บพี่ไปกลับรถ มันจะเป็นวงลงมาพี่จะเจอวงเวียนพี่วนวงเวียน
แบบค้างแล้ว
ครับวนวงวนวงเวียนมา
ติดช่องลมนั่นแหละ
เพราะเดี๋ยวนะพี่ลงปุ๊บพี่จอดเลยป่ะมันมีมันมี
ถอดก่อนก็ได้เออเดี๋ยวค่อยประกอบทีหลัง
ซ้ายมือมันจะมีรั้วกั้นอยู่อะ ทางเข้าอะ
ตู้แล้วถอดโครงไอ้นั่นออกยัง ถอดออกยังบางคน
อ่า
แล้วถอดนี่ยัง
ครับ ใช่
สบายแล้วแม่งติด
อ่า
ติดช่องลมอีกเหรอ
ชิบหายเลย
อ่า
อืม
ทางขึ้นไปข้างบนครับ
แม่งติดช่องลมเลยพี่ ต้องถอดช่องดักไอออก
ครับพี่พี่เดินมาถามพี่เดินมาถามยามได้ไหมบอกว่าเอารถขึ้นไปส่งลาน
ช่องอะไรนะช่องซ้ายขวา
loading ด้านหลังแล้วขึ้นไปทางไหน
โอ้บัตรแกะเลย
ถามก็เลยง่ายกว่า
ที่แกะเลย
ครับอ่า
ซ้ายขวา
ใส่ได้
loading loading ด้านหลังอ่าพอพี่ขึ้นไปเสร็จพี่ก็เอารถลงแล้วก็ทิ้งรถไว้ตรงนั้นเลยครับมันไม่มีกุญแจอยู่แล้ว ครับผมครับ เก้าเก้าเจ็ดมาแล้ว
ใช่แล้ว
ไม่มี
กุญแจ
ไม่มีกุญแจรถไม่มีเครื่อง
แล้วแล้วไอ้แม่
เข็นไง
บางคนมันไม่ล็อกเหรอ
ไม่ล็อกไม่มีอะไรเลย
โอเคตามนั้น
มันไม่มีอะไรให้ล็อกพี่เพราะว่ารถมันไม่มีแค่อะไรเลย
ไปไหนเนี่ย เหี้ย
มันติดช่อง ช่องดักลมด้านหน้า
เดี๋ยว
อืมเนี่ยติดช่องดักลมด้านหน้า
ใช่ ต้องถอดก่อนที่ต้องถอดช่องดักลมซ้ายขวาออกแล้วค่อย
เฮ้ย
มันไม่เลื่อนแล้วมันแปะ เขามาเอาของครับ มานะ
สองกล่องนะพี่บอย สองกล่องใหญ่สีขาว
นี่เหรอ
อืมนั่นแหละมั้ง
ฮะ
พรุ่งนี้เอาไปส่ง
ใช่แหละ
แปด
ไหนวะ ใช่ป่ะ
เนี่ยได้อยู่
ใช่ป่ะ
อืมเมื่อกี้ถูก
ดูในรูปดิบอกให้เป็นรูปมายัง
เป็นอยู่ไหม
ลองดูดิ นี่ไงเนี่ยปะ ไม่ใช่ป่ะ ไหนท้ายลง ปิดก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวมาใหม่นะครับ